ที่หนึ่งส้มโอหวาน เดี๋ยววันนี้จะเข้าคำขวัญที่สองอ่ะข้าวสารขาว <coughs> ที่บันทึกเสียงไว้เนี่ยเมื่อวานนี้ส้มโอหวานนี่ฉันแม่ค้าข้าวแกงชนันทรสวนเดชก็เป็นคนร้อง แต่ <coughs> ข้าวสารขาวเนี่ยคนนครปฐมแท้ๆ <laughs> คนนครชัยศรีฮะครูพิมพ์พิมุกฮะ เป็นคนร้องเอาไว้ แต่มาจัดรายการสดๆนี่ คนแต่งขอร้องเองก็แล้วกันเพราะว่าผมเป็นคนแต่ง ก่อนที่เสียงจะแหบจะหายไปหมด <laughs> แก้ว ส่งซาวมาหน่อยสิ ข้าวสารขาวฮะ คำขวัญ คำขวัญของนครปฐมฮะเดี๋ยวนี้ข้าวสารขาวมันก็เป็นข้าวสาร ไรเบอรี่แล้วอะไรแล้วเงี้ยนะ แต่ว่ายืนยันในคำขวัญของเรานะ ข้าวสารขาว คีรี เกษตรกรรม ทำเลดีมีแม่น้ำท่าที่นำทำสวนไรนา มีชนประทานจากการส่งมา ส่งเสริมอาชีพชาวนาให้ได้ทำนากันทั้งปี อาชีพทำนามีมานานนม ชาวนานครปฐมต่างนิยมปลูกข้าวพันธุ์ดี พันธุ์ข้าวเหลืองอ่อนนครชัยศรีได้ข้าวเปลือกเม็ดยาวรีนำมาขัดสีดีบรม คำขวัญว่ากันข้าวสารขาว ยกย่องเรื่องราวของชาวนครปฐม ท้องถิ่นพื้นดิน อุดม ช่างดีสมคำนิยมสืบมา นครปฐมสังคมมั่งมี อาชีพทำนาย่านนี้ข้าวพันธุ์ดีบำรุงรักษา คำขวัญ เล่าขานมานานแล้วนา ข้าวสารขาวเข้าตำราเชิดหน้าชูตาให้ภูมิใจ ทุกจังหวัดเขาก็จะมีคำขวัญของเขานะฮะเป็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับประเพณีอะไรต่างๆท้องถิ่นนะฮะ เป็นการเผยแพร่ชื่อเสียงของจังหวัดนั้นๆนะ เขา ข้าวสารขาวนครปฐมอะ <laughs> คำขวัญว่ากันข้าวสารขาว ยกย่องเรื่องราวของชาวนครปฐม ท้องถิ่น พื้นดินอุดม ช่างดีสมคำนิยมสืบมา นครปฐมสังคมมั่งมีอาชีพทำนาย่านนี้ข้าวพันธุ์ดีบำรุงรักษา คำขวัญ เล่าขานมานานแล้วนาข้าวสารขาวเข้าตำราเชิดหน้าชูตาให้ภูมิใจ ฟิวฟิว <laughs> ข้าวสารขาวอ่ะ บางเลนนะเยอะ นะ นะ พื้นที่ทำนาของนครปฐมก็บางเลนนะบางเลนนะนะ ปลูกเยอะ ดอนตูมก็พอพอพอมีอยู่นะ ฉันวันนี้นะคะจิมเขาว่าว่า